ค่ะ นี่เป็นหมูหมักสำหรับใส่ตัวขนมผักกาดนะคะ สำหรับรอบ ยี่สิบสอง เนี่ย จริงๆวันนี้แม่นันต้องทำขนมผักกาดละ แต่ปรากฏว่าพ่อค้าที่ส่งหัวไชเท้า เขาขอเลื่อนเป็นพรุ่งนี้ถึงจะส่งให้ เพราะฉะนั้นแม่นันก็เลยต้องทำพรุ่งนี้แทน แล้วก็ต้องขอเลื่อนส่งลูกค้าเป็นส่งถึงหน้าบ้าน วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม แทนนะคะ ทีนี้จะบอกว่า ในถาดที่แม่นันกำลังหมักอยู่เนี่ย แม่นันใช้หมูแต่ละรอบนะคะ อันเนี้ยสองกิโล นะคะ หมักด้วยอะไรบ้าง ส่วนผสมมี แป้งมันเล็กน้อย เกลือน้ำตาลทราย พริกไทยซีอิ๊วขาว น้ำมันงา ซอสหอยนางรม และเหล้าจีนนะคะ ผสมเคล้าเข้าด้วยกัน จนเข้ากันดีนะคะ แล้วก็ ถ้าเราใช้ด่วนๆเนี่ย หมายถึงว่ากำลังจะทำอาหารและจำเป็นต้องใช้หมูหมัก อย่างน้อยต้องขอหมักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงในตู้แช่ช่องธรรมดานะคะ แต่เนี่ยส่วนใหญ่แม่นันจะทำหมัก ข้ามคืนไว้แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะนำมาใช้ ส่วน ส่วนหมู ที่แม่นันนำมาหมักเนี่ยเป็นหมูสันใน เป็นหมูสันในนะคะ เพราะสันในเนี่ยจะเป็นส่วนที่นุ่มที่สุด แล้วก็อร่อยกลมกล่อมเวลาเรานำมาหมักหรือนำมาทำราดหน้าหรืออาหารประเภทที่ต้องการหมูนุ่มๆนะคะ ส่วนนี้ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือสันคอ สันคอนั้นก็จะมีมันเยอะหน่อยนะคะ สองส่วนนี้ จะใช้ประกอบอาหารในกรณีที่เราต้องการหมูนุ่มๆ นัวๆ ก็จะใช้สองส่วนนี้ อันนี้เดี๋ยวแม่นันก็จะแรปแล้วก็เข้าตู้เย็นข้ามคืนไว้นะคะ ส่วนนี้คือ เห็ดหอมนะคะ จริงๆเมื่อวานแม่นัน <coughs> แม่นันมี แช่ไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะคะ ทีเนี้ย มีออเดอร์เพิ่มเข้ามา แม่นันก็เลยเกรงว่าจะไม่พอ ก็เลยแช่เผื่อไว้ก่อน ทีนี้จะบอกว่า เห็ดหอมนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาแช่แบบนี้ค่ะ เราควรจะล้างน้ำหลายๆรอบนะคะ เพราะว่าก็จะมีฝุ่นมี เศษผงเศษอะไรเยอะแยะเลยค่ะ ขนาดแม่นันล้าง สามสี่ รอบเนี่ย สียังไม่ใสเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแม่นันจะแช่ค้างคืนไว้ แล้วก็ พรุ่งนี้เช้าเนี่ยแม่นันก็จะมา ขยำอีกทีหนึ่งก่อนที่จะนำมาหั่นนะคะ กรณีที่ แม่นันจะบอกว่ากรณีที่เราต้องการใช้เห็ดหอมด่วนๆ อ่า ทุกอย่างมีมีด่วนๆ เราก็สามารถทำได้โดยการนำเห็ดหอมมาล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปกติน้ำก๊อกอะค่ะ สักประมาณครึ่งส่วน ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยใส่น้ำต้มสุกนะคะ ผสมเข้าด้วยกันให้เป็นน้ำอุ่น แล้วแช่ไว้ เขาก็จะอมน้ำได้ไวขึ้น แล้วก็ตัวเห็ดหอมอะค่ะ ก็จะอุ้มน้ำได้เยอะ แล้วก็จะนิ่มไวขึ้น ทำให้เราสามารถนำมาประกอบอาหารได้ทันใจขึ้น แต่กรณีที่เรายังไม่ใช้ เราใช้พรุ่งนี้ เราก็แช่ทิ้งไว้เลย อย่างแม่นันก็แช่ข้ามคืนไว้เลยนะคะ พรุ่งนี้เขาก็จะอิ่มน้ำ สวยเลยค่ะ ขนาดนี้กำลังดีนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปสำหรับทำขนมผักกาด เพราะเวลาเรานำมาแต่งหน้าเนี่ย เขาก็จะได้ความยาวพอดี แต่ถ้าว่าบางครั้งเนี่ย เอ่อ มีดอกใหญ่เกินไปก็ใช่ว่าจะดีนะคะ ดอกใหญ่ใหญ่มากๆ แต่งหน้าก็ไม่สวย หั่นแล้วก็ยังยาวเกินไปไม่สวย ดอกใหญ่ๆเนี่ยเราหั่นแล้วก็ใส่เป็นไส้ในจะดีกว่านะคะ นี่ค่ะ วิธีเลือกซื้อเห็ด จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ เห็ดเนี่ยสามารถเลือกได้นะคะ เวลาซื้อ แต่ว่าแม่นันมีความรู้สึกว่า อืม ไม่อยากไปเลือกกับเขาอะค่ะ เวลาแม่นันซื้อแม่นันก็ซื้อยกโล ยกสองโล แล้วก็ให้แม่แม่ค้าเขาชั่งมาให้เราเลย เพราะว่าเวลาเขาซื้อมาเนี่ย เขาก็ซื้อยกมาเป็นทีนึง ห้ากิโล สิบกิโล เขาก็เลือกไม่ได้นะคะ พ่อค้าส่งก็ ก็ชั่งกิโลเป็นถุงให้เขาเลย เขาก็เลือกไม่ได้ แต่ว่าพอมาถึง เอ่อ ที่เขามาส่งลูกค้าซื้อปลีกเนี่ยค่ะ แม่นันเห็นบางคนน่ะ เททั้งถุงออกมาเลยนะคะ แล้วก็เลือกทีละดอก เลือกทีละดอก เอาแต่ดอกสวยๆไป แล้วก็ทิ้งดอกที่ไม่สวยไว้ให้เขาขายต่อ แม่นันว่าสงสารแม่ค้า แม่นันไม่ค่อยเลือกหรอก ก็ให้แม่ค้าเขาชั่งชั่งมา คือถ้าของมันดีอ่ะ ยังไงมันก็ดี จะเสียบ้างเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรอะค่ะ ช่วยๆกันนะคะ อันนี้ก็คือเห็ดหอม เห็ดหอมอร่อย ทีนี้เห็ดหอมเนี่ย เขามีเสน่ห์ของเขาคือนำมาปรุงอาหารเนี่ยได้เกือบทุกอย่าง แต่ถ้าจะให้อร่อยเนี่ยในกรณีอาหารที่ ที่เป็นเมนูต่างๆนะคะ เรานำมาผัดเข้ากับน้ำมันให้ร้อนสักรอบหนึ่งให้เขาขึ้นหอมนะคะ หรือบางทีอย่างเมนูบะจ่างที่แม่นันทำอะค่ะ ก็จะเราจะนำมา ทอดก่อน ทอดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาต้ม กับน้ำซีอิ๊ว แล้วเขาจะได้รสชาติที่กลมกล่อมอร่อยมากเวลาใส่ในบ๊ะจ่างเห็นไหมฮะ ตัวเห็ดหอมก็จะอร่อยเชียว ค่ะ นี่ก็เป็นอีกส่วนผสมหนึ่งที่แม่นันอยากแนะนำมาแนะนำเวลามีโอกาสที่ทำขึ้นมา แล้วอะไรที่แนะนำได้ไม่ลืมอะ ไม่ลืมที่จะถ่ายคลิปเข้ามาให้เห็นกันนะคะ นักเรียนก็จะได้ดูด้วยนะคะ อย่าลืมนะ ล้างหลายๆรอบ ล้างหลายๆรอบเลยค่ะ ค่ะ เขาก็เริ่มอิ่มน้ำแล้ว แต่แม่นันก็จะแช่ค้างคืนไว้นะคะ ลาเห็ดที่ดีเนี่ยเขาจะต้องมีลาย ลายแตกบ้าง ลายจะมีลายในตัวของเขาอะค่ะ นะคะ อย่าไปซื้อดอกใหญ่ๆยักษ์อย่างนั้นไม่ค่อยอร่อยอะ แม่นันว่าดอกดอก อย่าให้เล็กเกิน อย่าให้ใหญ่เกินขนาดนี้กำลังดี นะ